หนังสือเรื่องยิ่งกว่าสุขเมื่อจิตเป็นอิสระ โดยดร.สนองวรอุไร สำนักพิมพ์อัมรินทร์ การตาย คืออะไร? แต่ก่อนผมไม่เคยรู้ว่าการตายเป็นอย่างไร จนกระทั่งวันที่ 9 ของการปฏิบัติกรรมฐาน สามารถทำสมาธิได้นิ่งมาก จนจิตหลุดออกไปจากร่าง ทำให้เข้าใจแจ่มแจ้งว่า แท้จริงแล้ว ตายก็คือการที่จิตหลุดออกไปแล้ว ไม่กลับสู่ร่างเดิมนั่นเอง การตายจึงไม่ใช่เรื่องซับซ้อน อย่างที่หลายๆคนเข้าใจ แม้จะเป็นนักวิทยาศาสตร์ แต่ก็ยืนยันได้เต็มปากเต็มคำว่า แท้จริงแล้วจิตของเรานั้นไม่เคยตาย การตายแต่ละครั้งเป็นเพียงการทิ้งขันธ์หรือเปลี่ยนร่างกายที่เป็นรูปธรรม ซึ่งมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ไปสู่ร่างใหม่เท่านั้น ความจริงข้อนี้ รู้ได้เพราะเคยฝึกฝนจนเกิดปัญญาตัวที่3 ภาวนามยปัญญา และได้สัมผัสว่าอาการจิตหลุดออกจากร่างนั้นเป็นอย่างไร จึงเข้าใจชัดเจนว่า จิตซึ่งเป็นตัวของเราแท้ๆนั้น เป็นพลังงานที่ไม่มีวันตาย เพียงแต่จะจุติ คือออกจากร่างหนึ่งแล้วไปปฏิสนธิในร่างใหม่ สืบต่อกันอย่างนี้เรื่อยไป จนกว่าจะถึงจุดสิ้นสุดของการเกิด คือนิพพาน เกมชีวิตของเราจึงไม่จบแค่ในชาตินี้ แบบที่หลายๆคนเข้าใจผิดกัน เพราะฉะนั้น ตั้งแต่นั้นมา ผมจึงไม่กลัวตาย การตายก็เหมือนการหาเสื้อใหม่ หาเครื่องแต่งกายใหม่ มาใส่หรือการเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ของจิตเท่านั้น เมื่อเรารู้ชัดแล้วว่า การตายเป็นเรื่องธรรมดาเพียงเท่านี้ และเราทุกคนก็จำเป็นจะต้องทิ้งร่างกายนี้ไปหาร่างกายใหม่อยู่ในที่สุด เราจึงไม่กลัวตาย สรรพสัตว์ในสังสารวัฏ เมื่อทิ้งหรือจุติจากร่างหนึ่ง ก็ต้องไปเกิดหรือปฏิสนธิอีกร่างหนึ่ง ดังนั้นการหาร่างใหม่อยู่จึงสำคัญมาก จะไปใช้ร่างไหนต่อ เราต้องคิดให้ดี ในเมื่อการตายเปรียบเสมือนการเปลี่ยนร่างเท่านั้น ถ้าเปลี่ยนแบบพอตัว คือกลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง เปลี่ยนดีขึ้นหรือเป็นเทวดา หรือพรหมก็สุขสบายดี แต่ถ้าเปลี่ยนไปเป็นเดรัจฉานนั้นไม่ไหว เพราะลำบากแน่ ดังนั้นสิ่งที่ต้องพิจารณาต่อไปก็คือ ครั้งนี้เราจะเปลี่ยนร่างอย่างไร เปลี่ยนเป็นอะไรดี และควรจะดำเนินชีวิตต่อไปอย่างไร จึงจะทำให้สามารถเปลี่ยนไปสู่ร่างที่ต้องการได้สมความตั้งใจ แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม